3 รุ่นเครื่องทำลายเอกสารจาก EasyPrint ที่ออฟฟิศควรมี 3 ระดับความปลอดภัยที่สร้างมาเพื่อออฟฟิศทุกขนาด ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่คุ้มค่าไปจนถึงรุ่นทำลายสูงระดับองค์กร PS1 Pro PS2 Pro และ PS3 Pro เลือกพลังที่ใช่สำหรับออฟฟิศของคุณ เราไปดูกันเลยว่าออฟฟิศคุณควรใช้แบบไหน PS1 Pro ออฟฟิศเล็กถึงกลาง ทำลายไว ปลอดภัยสูง โหมด manual ทำลายเอกสารครั้งละ 8 แผ่น auto feed ใส่กระดาษได้ครั้งเดียวสูงสุด 150 แผ่น เครื่องจะทำลายอัตโนมัติ มีช่องแยกทำลายบัตรเครดิต CD ถังจุ 20 ลิตรใช้งานสบาย ไม่ต้องเทบ่อย เสียงเบา 58 เดซิเบล ออฟฟิศเล็กที่ต้องทำลายเอกสารเยอะ เครื่องนี้ต้องมีนะ PS2 Pro เอกสารเยอะต้อง auto feed เร็วขึ้น โหมด manual ทำลายเอกสารครั้งละ 8 แผ่น auto feed ใส่กระดาษได้ครั้งเดียวสูงสุด 250 แผ่น เครื่องจะทำลายอัตโนมัติ ทำลายบัตรเครดิตได้ในช่องเดียว ถังจุ 33 ลิตร จุเศษกระดาษมากขึ้น เสียงเบา 58 เดซิเบล ออฟฟิศไหนมีเอกสารสำคัญ เครื่องนี้ตอบโจทย์ PS3 Pro ระดับองค์กรใหญ่ งานหนักใช้ต่อเนื่องทั้งวัน โหมด manual ทำลายเอกสารครั้งละ 8 แผ่น auto feed ใส่กระดาษครั้งเดียวสูงสุด 400 แผ่น เครื่องจะทำลายอัตโนมัติ ทำลายบัตรเครดิตได้ในช่องเดียว ถังจุ 50 ลิตร จุเศษกระดาษมากขึ้น แต่เสียงเบา 56 เดซิเบลเท่านั้น องค์กรใหญ่ๆที่เอกสารเท่าภูเขาเครื่องนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว EasyPrint เราคัด 3 รุ่นเครื่องทำลายเอกสารที่ถูกใจออฟฟิศไทยไว้ให้แล้ว แต่ละรุ่นเหมาะกับงานคนละแบบตั้งแต่เอกสารน้อยปานกลางไปจนถึงระดับองค์กรใหญ่ๆ แล้วออฟฟิศของคุณล่ะ อยู่ในระดับไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลย สนใจสั่งซื้อทักแชทตอนนี้เลย